สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์อีกแล้วนะคะ การจะมาโอ้โหบอกลูกค้าเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ การมีรถ Hyundai 11 ที่นั่งรุ่นท็อปสุด มีประตูไฟฟ้ามานำเสนอนะคะ และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ จะเป็นคันไหนนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Hyundai H-1 นะคะ รุ่นท็อปสุดตัว Deluxe นะคะ ปี 2018 นะคะ จะเป็นปีสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะคะ แล้วคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะคะโอ้โหใช้น้อยมากๆนะคะ แล้วราคานะคะ ปกติเนี่ยการตั้งขายหน้าร้านนะอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะสำหรับลูกค้า YouTube ออนไลน์ของการนะคะ การต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะตอนนี้ถ้าเป็นลูกค้า YouTube ออนไลน์นะคะ การลดทันที 20,000 บาทเลยค่ะ คันนี้จะเหลือเพียงแค่ 1,30,000 บาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะลูกค้าช่องทางนี้และออนไลน์เท่านั้นนะคะ โอ้โห พิเศษจริงๆค่ะ และสำหรับราคานี้ 1,30,000 บาท ได้อะไรบ้างขึ้นตามนี้เลยนะคะโอ้โหสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ พิเศษมากๆ ลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 1,30,000 บาทไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วนะคะ เพราะการจะฟรีค่าโอน และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยถ้าซื้อสดประกันป.1 ถึงเดือนเมษาปีหน้าปี 65 กันเลยทีเดียว โอ้โห ซื้อรถนะคะ ซื้อสดนี่ค่าโอนก็ฟรีประกันก็ฟรีเกือบ1 ปีเต็มนะคะ ไม่ซื้อไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ ต้องรีบกันเลยนะคะ และที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ โอ้โห คันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ และผ่อนเพียงแค่ 17,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สูงสุดเอาไปเลยค่ะ 7 ปี และดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะ โอ้โห ซื้อสดก็ดีซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ถูกนะคะ โอ้โห การไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว งั้นเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในกันเลยค่ะว่ารถสภาพสวยๆ เดิมๆ เป็นยังไงเข้ามาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว Minor Change นะคะ ที่จะเป็นโฉมของปี 16 ถึง 18 นะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้าตั้งนะคะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็คือจะมีกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็ประตูไฟฟ้าข้างนะคะ กล้องรอบคันมีตรงไหนบ้างนี่ค่ะ จะเป็นนี่กล้องหน้านะคะ แล้วก็ กล้องตรงกระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็กล้องหลังนะคะ อันนี้จะดูเป็นวิว 360 องศาเลยโอ้โหอันนี้ดีมากๆนะคะ แล้วนะคะในส่วนของไฟนะคะ คันนี้เขาจะใส่ชุดแต่งโครเมียมครอบไฟมา นาวนี้เลยค่ะ จะใส่ชุดแต่งโครเมียมครอบไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย โอ้โห สวยมากๆ นี่ แล้วคันนี้ที่การย้ำนะคะ ก็คือไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้น โห พิเศษมากๆ อันนี้จะเป็นแม็กลายตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนาวนี่ แล้วกล้องตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะจะเป็นกล้อง ซ้ายขวานะคะ ที่จะเป็นวิว 360 องศา แล้วไฟเลี้ยวก็จะมีไฟด้วยนะคะ อันนี้เป็นหูช้างนะคะ เป็นกระจกมองข้าง และที่การบอกนะคะ คือมีประตูไฟฟ้าสองข้างเปิดปิดอันนี้มาจากศูนย์ป้ายแดงนะคะ ไม่ได้มาติดเองนะคะ นี่เปิดง่ายมากๆ เพียงแค่นี้ประตูเขาก็จะเปิดมาเลย โอ้โห ดีมากๆนะ อันนี้นี่พรีเมียมสุดๆนะคะ นี่เลย แล้วถ้าปิดทำยังไงนะคะ ก็ปิดได้ที่กุญแจนะคะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มตรง พวงมาลัยนะคะ 3 ที่สามารถเปิดปิดประตูไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่โหดีมากๆ แล้วสีนี้นะคะจะเป็นสีเทาหรือที่เราเรียกกันว่าบรอนซ์เงิน สีนี้เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะได้ความหรูหรานะคะ ลูกค้าที่จะใช้แบบโหเอาไปติดต่องานทำงานนะคะ หรือใช้ภายในครอบครัวสีนี้เนี่ยจะได้ความหรูหราและอีกอย่างหนึ่งก็คือดูแลง่าย รอยขีดข่วนจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ต้องล้างบ่อยนะคะ สีนี้คือดีมากๆ นี่ที่การบอกจะเป็นชุดไฟแต่งโครเมียมอีกที่หนึ่งคือตรงนี้เลยค่ะ สวยมากๆ คันนี้ริ้วรอยน้อยจริงๆนะคะ แล้วเจ้าของเดิมนี่เขาดูแลมาดีใช้งานน้อยมากๆนะคะ คันนี้จะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์นะคะ ครบเลยในตัวของตัวท็อปคันนี้นะคะ แล้วประตูหลังก็เปิดง่ายมากๆนะคะ เราแค่นี้แล้วเขาก็จะดีดขึ้นเลย เราก็ถอยหลังออกมานะคะ นี่การให้ดูเลยค่ะ มาดูน็อตดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตะเข็บเดิมเลยค่ะ นี่สวยมากๆเลย ลูกค้าดูน็อตดูเม็ดอาร์คได้เลยค่ะ คันนี้สวยจริงๆ และสภาพเดิมมากๆนะ โฉมนี้นะคะ ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆ เพราะราคาเนี่ยมันลงมาจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะนะคะ นี่จะเป็นภายใน 11 ที่นั่งเป็นสีเบจหรือสีครีมนะคะ งั้นเดี๋ยวการพาไปดูข้างในดีกว่าว่าจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกนะคะโหใหม่มากๆเพราะคันนี้ใหม่เพียงแค่40,000 โลเท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวการสตาร์ทให้ฟังนะคะว่าเครื่องเนี่ยจะนิ่มขนาดไหน นี่ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าได้ยินกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเสียงนี้เงียบมากๆนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รุ่น 2.5 175 แรงม้าแล้วนะคะ โอ้โห แรงม้านี่บอกเลยว่าขับไปไหนไม่มีอืดจริงๆนะ เดี๋ยวการจะให้ดูเบาะก่อน จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้ง 11 ที่นั่ง แล้วเบาะเนี่ยเขาจะเป็นรูนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ ด้วยเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังมาจากป้ายแดงโรงงานเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยถ้าไม่มีใครนั่ง3คนข้างหน้านะคะ สามารถที่จะวางเอาลงมาวางชากาแฟอะไรได้เลย แต่ถ้าจะนั่งกัน3ท่านก็ได้เหมือนกัน ยกนี่ขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นั่งที่นั่งได้เลยนะคะ แล้วตัวคอนโซลเองโอ้โหการอยากจะให้ดูเลยเพราะใหม่จริงๆค่ะคันนี้นี่ เขาจะมีลิ้นชัก2ลิ้นชักนะคะลิ้นชักข้างบนนะคะกับข้างล่างนะคะเขาจะทำต่างสีสีดำกับสีครีมโอ้โหสวยมากๆแล้วหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะโอ้โหใหญ่มากๆแล้วที่สำคัญนะคะจะมี Navigator หรือระบบนำทางนั่นเองนะคะจะเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ทุกอย่างเลยและที่การบอกว่า มีวิว 360 นะคะอันนี้คือระบบนำทางวิทยุใช่ไหมคะแต่ถ้าเรานะคะจะดู กล้องนะคะในเวลาที่เราจะเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะจะดูมุมสูงนะคะมุมซ้ายมุมขวาหรือข้างหลังข้างหน้านะคะจิ้มตรงนี้ได้เลยนะคะนี่จะเป็นกล้องรอบคันที่ดีมากๆนะคะและข้างล่างจะเป็นแอร์นะคะจะเป็นแอร์ข้างหน้ากับแอร์ข้างหลังนะคะเราสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยส่วนอันนี้จะเป็นแอร์หลังนะคะถ้าเราไม่ใช้กดที่0เลยค่ะนะแต่ถ้าเราใช้เราสามารถให้ข้างหลังปรับเองได้เราก็กดไปที่ R ก็ได้นะคะนี่การใช้งานดีมากๆจะมี USB HDMI นะคะเสียบ อุปกรณ์อะไรครบเลยคันนี้แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะการขับขี่ง่ายมากๆและที่สำคัญนะคะที่การบอกว่าไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นนี่การให้ดูเลยนะคะไมล์แท้แน่นอนเพราะ เข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะแล้วสภาพนี่สวยมากๆนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะ พวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันด้านซ้ายเนี่ยเราจะควบคุมการใช้งานนะคะปรับเสียงปรับอะไรของวิทยุส่วนด้านขวานะคะคือเราสามารถโทรศัพท์นะคะแล้วก็ Cruise Control ได้เลยนะคะนี่แล้วประตูไฟฟ้านะคะอีกทางหนึ่งนี่ค่ะประตูไฟฟ้านะคะถ้าเราจะใช้สามารถกดตรงนี้ได้เลยซ้ายและขวานะคะตรงนี้จะเป็นควบคุมไฟนะคะหรือถ้าเราไม่ใช้เราอยากใช้ระบบแมนนวลกดตรงไหนตรงนี้เลยค่ะ PSD Power นี่เราไม่ใช้ประตูไฟฟ้าแล้วแต่ถ้าเราใช้กดการใช้งานเลยค่ะดีมากๆส่วนกระจกมองข้างนะคะหรือกระจกด้านอื่นๆนะคะพับปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกจะอยู่ที่ประตูเลยค่ะนี่การใช้งานทุกอย่างอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะอันนี้ปรับพับไฟฟ้านะคะอันนี้เซ็นทรัลล็อกส่วนนี้ปรับขึ้นลงกระจกด้านหน้านะคะนี่และเดี๋ยวการจะให้ดูอันนี้ดีกว่านะคะจะเป็นคู่มือและ book service ดีกว่าเพราะว่าคันนี้อย่างที่การบอกโอ้โห คือใช้น้อยแล้วแถมมีการันตีอีกนะคะส่วนคันนี้เนี่ย นี่จะเป็นคู่มือหน้าจอนะคะการใช้งานนะคะแล้วก็ โอ้โห นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นคู่มือของการใช้รถนะคะ นี่แล้วประตูไฟฟ้าใช้งานยังไง นี่ปรับตามนี้เลยนะคะ เราจะใช้จะ reset อันนี้จะเป็น book service นะคะ นี่ขาดไม่ได้นะคะ เล่มนี้ นี่เลยค่ะ การให้ดูเลย ลูกค้าเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆ แล้วที่สำคัญเขายังเก็บบิลใบเสร็จไว้ให้เลยนะคะ นี่ลูกค้าดูได้เลย และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้เนี่ยลูกค้าซื้อสดเนี่ยโอ้โห มีประกันป.1 ถึงเดือนเมษายน ปี 65 กันเลยทีเดียวนะคะ ของวิริยะด้วยนะคะโหอย่างดีเลยลูกค้าซื้อสดเนี่ย ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ได้รับส่วนลดอีก 20,000 บาท จ่ายเพียงแค่ 1,030,000 บาท ออกรถได้เลยนะคะ ฟรีค่าโอนแถมประกันป.1 เกือบปีนะคะ ของแถมก็จัดเต็มโห เป็นการนี่ช้าไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบเลย งั้นเดี๋ยวการจะพาไปดู ข้างหลังดีกว่าว่า 11 ที่นั่งเนี่ยนะคะ จะนั่งยังไงสบายแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนคันนี้เนี่ยจะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ เปิดปิด2ข้างนะคะ แล้วเวลาเรานั่งก็ง่ายมากๆนะคะ นี่นะคะก้าวมานั่งเลย แล้วที่สำคัญโหมันกว้างมากๆนะคะ แล้วจะมีพรมเข้ารูปนะคะโอ้โหใหม่มากๆค่ะทั้งคันเลยนะคะอันนี้จะเป็นพรมของ Hyundai อย่างดีเลยนะคะ ส่วนแถวเวลาลูกค้าแบบอ้าวแล้วถ้าสมมติว่า อยากจะดูทีวี หรืออยากจะปรับแอร์เองทำยังไงง่ายมากๆนี่เลยค่ะ เราสามารถปรับไฟปรับแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะแบบว่าอยากได้โอ้โหให้มันเย็นสะใจก็ตรงนี้ได้เลย แล้ว ทีวี2จอนะคะ รุ่นนี้จะมีทีวี2จอ จอเพดานใช้ยังไง เรากดอย่างนี้นะคะ อย่าไปง้างนะคะ ถ้าง้างนี่คือจะหักเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเปิดอัตโนมัตินี่ของ Hyundai เลย แล้วดูตัวฟิล์มดูอะไรนี่คือเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ แทบไม่ได้ใช้เลย แล้วเวลาเราปิดนะคะ เราทำยังไงไม่ใช่ง้างปิดนะคะ ปิดตรงนี้นะคะ ด้านบน เพราะเขาเป็นระบบไฟฟ้านะคะ อย่าไปง้างนะคะ มันจะหักทันทีนะคะ และตรงนี้ถ้าลูกค้าจะเข้าแถวที่3ที่4ทำไงง่ายมากๆนะคะ จะเลื่อนเบาะหรือจะพับเข้าตรงกลางก็ได้เหมือนกันถ้าจะเข้าตรงกลางนี่เลยค่ะ พับตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันไปให้ติดนี่เลย และเราก็เข้าไปนั่งแถวที่3ที่4ได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญของรถ 11 ที่นั่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะหมุนแถวเบาะตรงนี้นะคะได้ 180 องศานะคะ เดี๋ยวการจะหมุนให้ดูว่า เราจะใช้งานเนี่ยให้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะเราจะหมุนง้างตรงข้างล่างเลยค่ะด้านขวานะคะก็คือมือตรงนี้นะคะแล้วก็ง้างด้านขวาแล้วเราหมุนเลยนี่ง่ายมากๆนะคะแล้วทำไงถ้าเราบอกเฮ้ย โหดีมากๆนี่และที่สำคัญอย่างที่การบอกมาตลอดนะคะว่ารถ11ที่นั่งเนี่ยเขาอเนกประสงค์มากๆนะคะลูกค้าเนี่ย สามารถที่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไม่ว่าลูกค้าที่จะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะนั่งครบเลยค่ะ8 9 10 11ที่นั่งนะคะก็นั่งได้อย่างเต็มรถเลยแล้วรถเนี่ยถ้านั่งเยอะๆนะคะด้วยความที่เขาเซ็ตมา11ที่นั่งจะไม่ได้มีความกระด้างนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ลูกค้าที่มีเด็กนะคะมีลูกนะคะที่ต้องการไว้คาร์ซีทนะนี่เลยค่ะเอาไว้คาร์ซีทเราจะป้อนข้าวเด็กหรือว่าเราจะทำอะไรนี่คือได้เลยนะคะลูกนั่งนี่เรานั่งนี่นะคะดูแล ไปไหนทุกทริปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเด็กๆงอแงเลยค่ะอันนี้คือดีมากๆของรถตู้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านที่ไม่ได้นั่ง11ที่นั่งนะคะแต่อยากจะเอาไปแต่ง VIP นะคะหรือจะไปแต่งแค่7ที่นั่งก็ได้เหมือนกันสามารถที่จะเอาแถวกลางหรือแถวหน้าออกแล้วก็ใส่เป็นเบาะ VIP ก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ความสะดวกสบายของลูกค้าเลยนะคะเพราะบางท่านนี่อยากจะแต่งอยากจะใช้เต็มอยากจะใช้ให้มันครบการฟังก์ชันการใช้งานก็ได้ทุกรูปแบบนะคะเดี๋ยวการจะพาไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่าว่าไมล์เพียงแค่ 40,000 เนี่ยห้องเครื่องเนี่ยจะกริบขนาดไหนตามการมาดูเลยค่ะนี่ การพามาดูห้องเครื่องดีกว่านะคะจะได้แบบว่าตัดสินใจได้เลยว่าเอ้ยคุณอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ ไม่มีเวลาเข้ามาดูรถคันนี้นะคะจะสามารถดูได้เลยไหมดูวิดีโอแล้วจบเลยนี่การให้ดูเลยค่ะห้องเครื่องนะคะฝากระโปรงก่อนเลยเริ่มจากตัวน็อตเลยค่ะฝากระโปรงไล่มาเลยนะคะเพราะว่าคันนี้นี่คือน็อตไม่ได้ขยับจริงๆนะคะแล้วไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเข้าศูนย์ตลอดจริงๆนะคะมี book service การันตีอย่างที่การบอกนะคะนี่โอ้โหใหม่มากๆนะคะลูกค้าดูได้เลยจะได้ตัดสินใจได้แล้วเครื่องนี่คือแบบ โอ้โหกริบมากจริงๆอันนี้คือเครื่องเดิมไม่ได้ไปทำอะไรนะคะเครื่องเดิมจากป้ายแดงกันเลยนะคะนี่เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ทุกจุดแล้วรถใหม่จริงๆตัวโครเมียมตัวอะไรนี่ยังใหม่กริบถ้าถามการว่าริ้วรอยของคันนี้เนี่ย การมองว่า 90% นะคะ ก็คือความสวยความใหม่เนี่ย 90% อีก 10% เนี่ย การจะให้พวกสะเก็ดหินเล็กๆ น้อยๆนะคะ เพราะว่ารถมือสองการจะย้ำลูกค้าเสมอว่าไม่มีทางเลยที่จะไม่มีสะเก็ดหินนะ เพราะว่าลูกค้าใช้ แต่ถ้ารถไม่มีสะเก็ดหินไม่มีริ้วรอยเนี่ยอันนั้นอาจจะทำสีมาแล้วทั้งคันนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยโอ้โหจะได้เดิมๆน็อตไม่ขยับนะคะ แล้วสภาพสวยจริงๆ อย่างที่การย้ำมาตลอดว่ารถสีเทาเนี่ย หรือสีบรอนซ์เนี่ยจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะดูแลง่ายนะคะ แล้วจะทำให้คนใช้งานเนี่ยนะ จะรู้สึกว่าเฮ้ยรถเนี่ยใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะเขาจะเป็นสีที่สว่างและอำพรางในส่วนของริ้วรอยได้ดีนะคะ สีนี้การชอบมากๆเลยนะและสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทำยังไงง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะ inbox หาการนะ YouTube Line Facebook ทุกช่องทางเลย inbox เข้ามาได้นะคะ การดูแลลูกค้าเอง และก็ลูกค้าที่จะเข้ามาดูรถที่ร้านไลออนคาร์ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เพียงแค่ search คำว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ ปักหมุดอยู่ที่ตรงนี้เข้ามาได้เลย การดูแลลูกค้าเอง และที่สำคัญสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดบางท่านบอกว่าเอ้ยคุณการผมไม่มีเวลาเข้ามาทำยังไง ง่ายมากๆนะคะเพียงแค่ลูกค้าทักการมาเดี๋ยวการจะดูแลลูกค้าเองและถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะ เพียงแค่ ทักการมานะการจะทำการส่งรถฟรีให้ถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะ แล้วสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ทางเรามีไฟแนนซ์บริการถึงที่นะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงลูกค้าจะได้รับรถอย่างแน่นอน และรถสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้แน่ ๆนะคะ เพราะว่าก่อนที่การจะส่งรถให้ลูกค้าเนี่ยเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีให้ใหม่ และฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่สภาพป้ายแดงนี้ไม่ให้ออกนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวเรียบร้อยแล้วลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังจะออกรถหรืออยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านไลออนคาร์นะคะต้องบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษคือส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ ไม่ต้องห่วงได้ซื้อรถไลออนคาร์แน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้นะคะ ภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันหน้าการมารีวิวอะไรอย่าลืมนะคะ คันนี้สำหรับลูกค้า YouTube เท่านั้น การลดให้ทันที 20,000 บาทเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ 1,030,000 บาทเท่านั้นต้องไวนะคะ และเดี๋ยวถ้าลูกค้าสงสัยอะไรหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม โทรหาการหรือ inbox หาการได้เลย วันนี้การขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าจะมีรถสวยๆ ใหม่น้อยๆ อะไรบ้างนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ